พอทอดอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าหนึบๆ ขึ้นอ่ะ หมึกอ่ะ หมึกก็ตัวใหญ่มาก ลืมเก็บผักกระเฉด
สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะ กับส้มตำปูปลาร้านะจ๊ะ ไปกินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับใหม่อีกแล้วนะคะ มื้อนี้มากินตำบักกอนะคะ ตำบักกอกับปลาหมึกชุบแป้งทอดนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหมึกชุบแป้งทอดแบบโตใหญ่ๆ เลยนะคะ สองโต อันนี้โตหนึ่งก็คือเอาไว้ให้น้องชายเนาะ นี่จ้า นี่เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่ง เป็นปลาหมึกสดนะคะ อุ๊ย หนวดหลุดแล้วจ้า เบิ่ง มาเด้อค่ะทุกคน มากินนำกันจ้า กินกับตำมะฮุ่งนะคะ ตำมะฮุ่ง ขอถ่ายนี่ก่อน แพนด้า หมาก็ได้กลิ่นหอม หมาก็หิวนำ โอเคค่ะทุกคน มาเริ่มกินกันเลยจ้า จิ้มน้ำส้มตำ ดี อันนี้เดี๋ยวเราจะมากัดกันเลยนะ แป้งอร่อย กรอบ มากัดกันเลยค่ะ ซดตำบักกอ ผักบุ้ง เนื้อขาวจั๊วะ กินกับส้มตำเข้ากันมากเลยค่ะ พอทอดอ่ะมันจะเป็นแบบว่าหนึบๆขึ้นอ่ะหมึกอ่ะ หมึกก็ตัวใหญ่มาก อือหือ อืม เริ่มเก็บผักเกษตร ลืมให้เบิ่งผัก มีผักเกษตรอ่อนนะคะผักเกษตรแก่ ผักกาดหิน แล้วก็ ผักบุ้งนะคะ เอาไปข้างๆนะเพราะว่ามื้อนี้บ่มีถาดใหญ่ๆ เดี๋ยวซื้อถาดมาไว้บ้านนี่แม่จากอัน อือหือ อือหือ มาซิม อย่างเลย ก็จริง ขาวจั๊วะ ดี มาเด้อค่ะทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกัน อือหือ ไอ้ปูดอง แม่มาซิมแม่ มาชิมคำเดียวนี่ จะได้รู้ว่ามันอร่อยยังไง แซ่บจนเครียด <laughs> ใส่ผักกาดหิน กินครั้งแรกนะคะ ลองชิม เอ้า มันคือหอมป่ะ ลืมเอาตาออก ฮ้อน เบิ่ง ป๊าด คำบักใหญ่ แซ่บ แซ่บ ตำบักกอกับสิรสชาติแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่บักนาวหน่วยเดียว แต่ที่เหลือเป็นมะเขือเทศ แซ่บอะ บ่เคยกินตำบักกอแซ่บปานนี้จักเทื่อ คนมีฝีมืออะครับ <laughs> แต่คนอื่นกินอาจจะบ่มักนะ อู้ ดูดิ ด้วยความที่แบบดูฉีกหมึกอะ โอ้โห เกินปุยมุย อื้อหือ โตใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะปลาหมึกอะ แซ่บ โอ้ย เหรอ เบิ่ง อันนี้คือโตน้อยกว่าเมื่อกี้เด้ โตน้อยกว่าโตที่กินไปนะคะ แล้วดูข้างๆ ชุบแป้งเนี่ยบ่ได้ชุบหนานะ ไม่ได้ชุบหนานะคะ แต่ตัวมันใหญ่ แซ่บ ค่ะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ใหม่นำนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้กันนำนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย